พื้น terrace ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าเราลงเสาเข็มหกเหลี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมไม่ลงไมโครไพล์ไปเลยนะครับ ไมโครไพล์ผมมองว่าตรงนี้จะสิ้นเปลืองพอสมควร ถ้าคุณไม่ได้ลงไมโครไพล์จำนวนต้นที่มาก เช่น ถ้าคุณลง 15 ต้นขึ้นไป 20 ต้นขึ้นไป แบบนี้คุณคุ้มแน่นอน เพราะว่าตกเฉลี่ยในแต่ละต้นจะถูกลงเยอะ แต่ถ้าคุณลงเฉพาะห้องครัวหลังบ้านนะครับ และคุณไม่ได้ทำข้างบ้านหรือหน้าบ้าน ผมแนะนำเป็นไมโครไพล์ผสมหกเหลี่ยมก็ได้นะครับ จะได้ประหยัดต้นทุนลงนะ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรสอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านคาซ่าวิวศรีนครินทร์หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
หลังนี้นะครับทำรอบบ้านเลยนะครับ เป็นงานรีโนเวทนะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยบ้านของเขาเนี่ย เป็นบ้านเก่านะครับเรารับทาสีภายนอกนะครับ ทั้งหลังเลยนะครับ ต้องบอกว่าทายันเชิงชายนู่นเลยนะครับ สวยงามมากๆ ทายันฝ้ารอบลอกเลยนะครับ ก็คือทาทั้งหลังจริงๆนะครับ แต่ก่อนดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นประมาณนี้อ่ะเอาหลังนี้เป็นตัวอย่าง เพราะว่าบ้านอายุนานแล้ว สีเขาก็จะเป็นประมาณนี้จะจืดๆนิดนึง นะครับ ต้องบอกว่าอันนี้นะเราเก็บผิวหมดเลยนะครับ ผิวรอยแตกร้าวนะครับ ผิวที่เป็นคราบตะไคร่คราบดำนะครับ เราทำความสะอาดพื้นผิวขัดทำความสะอาดนะครับ เราใช้กระดาษทรายขัดให้เรียบนะครับ จากนั้นเราทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดด้วยการใช้แรงดันน้ำสูงฉีดนะครับคราบต่างๆออก แล้วก็กระดาษทรายขัดอีกรอบหนึ่งจากนั้นทำการโป๊เก็บงาน และกระดาษทรายขัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าขัดหลายรอบจริงๆนะครับ ก่อนที่เราจะรอให้ทุกอย่างลงตัวหมดแล้วนะครับ เราก็ลงรองพื้นปูนเก่านะครับรองพื้นปูนเก่าตรงนี้นะครับ จะทำให้สีที่ทาใหม่เนี่ยเกาะได้นานกว่าเดิม นะพอเรารองพื้นเสร็จเรียบร้อยด้วยสีรองพื้นที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นกันเชื้อรากันตะไคร่แล้วก็กันซึมเป็นอย่างดีเลยนะครับ เหมือนเกาะชั้นแรกนะครับ และต่อมาในชั้นที่ 2 คือทาสีจริง ในการทาสีจริงตรงนี้นะครับ เราทาถึง 2 รอบนะครับ เป็นอย่างต่ำจนกว่าสีจะขึ้นเสมือนกับสีจริงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ อันนี้ก็คือเกราะชั้นที่ 2 ในการป้องกัน ดังนั้นรอบบ้านเราทาสีใหม่รีโนเวทใหม่หมดเลยนะครับ ต่อมานะครับงานหลังนี้นะครับก็ยังลงเสาเข็มรอบบ้านเช่นกันนะครับซึ่งหลังบ้านจะเป็นงานห้องครัวนะลงเป็นไมโครไพล์และข้างบ้าน2ฝั่งซ้ายขวาลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับมีหนำซ้ำนะครับโรงจอดรถนะครับเราลงเสาเข็มหกเหลี่ยมแบบปูพรมเพิ่มอีกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูให้หมดเลยว่าหลังนี้ทำอะไรบ้างสำหรับงานรีโนเวทนะครับและปรับปรุงบ้านทั้งหมดทาสีใหม่ทั้งหมดและต่อเติมหลังบ้านทำหลังคารอบบ้านเลยเป็นยังไงคลิปนี้ขอพูดแบบรวดเร็วแล้วกันเดี๋ยวจะนานนะครับเอาเป็นว่าให้ดูเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วกันมาชมกันได้เลยตามครับหน้าบ้านตรงนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าเป็นหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงนะครับเป็นฝ้าระแนงนะเดี๋ยวเราจะทำการใส่ฝ้านะครับเพื่อปิดรางน้ำเพื่อปิดแผ่นเมทัลชีทนะแล้วก็เราตีกรอบเหล็กรอบเลยนะครับซึ่งเราใช้เหล็ก6x2 กับ 4x2 turn กันเป็น2ชั้นจะซ่อนแผ่นเมทัลชีทนะซึ่งคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะไม่เห็นเลยว่าใช้แผ่นเมทัลชีทนะแล้วด้านล่างก็จะมีฝ้าเป็นไม้ระแนงหน้า3ตัดขอบเป็นไม้เชอร่าเป็นไม้คอนวูดหรือไม้เทียมยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับเราใช้ยี่ห้อที่มีคุณภาพทั้งหมดนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรา ทำเป็นฝ้าระแนงนะครับซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำใครทุกคนที่เคยดูคลิปบ่อยๆก็คงนึกภาพออกนึกภาพตามกันได้นะครับตรงนี้ไม่ลง detail เยอะแล้วกันส่วนพื้นที่ผมยืนอยู่นี่ตลอดแนวเลยตรงนี้ ลงเสาเข็มหกเหลี่ยมแบบปูพรมนะครับแล้วก็ทำการเทพื้นนะครับด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กเราจะใช้เหล็ก RB9 นะครับสานกันแอดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ที่15 x 15 เซนติเมตรและเทคอนกรีตใหม่ด้วย strength 240 ตรงนี้พื้นตรงนี้นะครับคุณสามารถจอดรถได้เลยนะครับกัดอัตราในการทรุดตัวก็ต้องบอกว่ามันดีกว่าเดิมเยอะแน่นอนนะครับเพราะว่ามัน on อยู่บนหัวเสาเข็มนะตรงนี้ก็แนะนำนะครับถ้าใครลงรถบ้านใครทรุดหรืออะไรพวกนี้นะครับสามารถปรึกษาได้นะครับเราออกแบบด้วยงานฐานราก2แบบคือเสาเข็มไมโครไพล์ลึกเท่าตัวบ้านกับเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมนี้ก็สามารถ on ground หรือ on บนหัวเข็มนะครับเราน้ำหนักรถเนี่ยเช่น Vios นะครับประมาณ1ตันเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้สบายแน่นอนไม่ต้องห่วงตรงนี้
Okay.
และมีหนำซ้ำการลงเสาเข็มก็สามารถรับโครงสร้างหลังคาข้างบนได้อีกด้วยนะครับเพราะว่าหลังคาตรงนี้นะครับ on อยู่บนหัวเสาเข็มผมยกตัวอย่างอย่างตรงนี้แล้วกันขออนุญาตตรงนี้เราเทตอหม้อ footing เนี่ย พื้นเนี่ยตรงนี้จะมีเสาเข็มอยู่ด้านล่างอยู่แล้วเพราะเราทำพื้นก่อนดังนั้นแผงเสาแผงตรงนี้ทั้งหมดเลยจะอยู่นะครับ on อยู่บนเสาเข็มนะโอเค ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินมาดูด้านนี้นะครับตามผมมาครับพื้น terrace ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเราลงเสาเข็มหกเหลี่ยมเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถามว่าทำไมไม่ลงไมโครไพล์ไปเลยนะครับไมโครไพล์ผมมองว่าตรงนี้จะสิ้นเปลืองพอสมควรถ้าคุณไม่ได้ลงไมโครไพล์จำนวนต้นที่มากเช่นถ้าคุณลง15ต้นขึ้นไป20ต้นขึ้นไปแบบนี้คุณคุ้มแน่นอนเพราะว่าตกเฉลี่ยในแต่ละต้นจะถูกลงเยอะแต่ถ้าคุณลงเฉพาะห้องครัวหลังบ้านนะครับและคุณไม่ได้ทำข้างบ้านหรือหน้าบ้านผมแนะนำเป็นไมโครไพล์ผสมหกเหลี่ยมก็ได้นะครับจะได้ประหยัดต้นทุนลงนะตรงนี้ลงเป็นหกเหลี่ยมนะครับปูพรมนะครับแล้วก็ทำการเทพื้นเท terrace ขึ้นมา นะตรงนี้เป็นหลังคารูปทรงตัว L นะครับเหมือนข้างต้นที่ผมเคยถ่ายไว้ตั้งแต่หน้าบ้านนะครับตัว L ตรงนี้จะมีแขนค้ำแผงนะครับแขนค้ำแผงนี้จะยาวเป็นพิเศษนะคุณเนื่องจากถามว่าทำไมตรงนี้มันเป็นกระจกนะมันไม่สามารถติดแขนค้ำได้เราต้องดึงมาถึงสุดตัวบ้านตรงนี้ถามว่าสวยไหมลองมาถ่ายมุมนี้ดูผมว่าดูแบบทันสมัยสุดนะครับด้วยอัตราในการ slope นะครับลาดเอียงแล้วก็ด้วยเหล็ก3คูณนิ้วครึ่ง2ท่อนข้างนอกแล้วก็นิ้วคูณนิ้ว2ท่อนข้างในผมว่าสวยจริงๆนะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นพื้นที่ด้านข้างตัวบ้านนะครับอีกจุดหนึ่งซึ่งไม่ได้ทำฝ้าระแนงเป็นหลังคาเมทัลชีท PE นะครับเป็นฉนวนธรรมดาแต่ถ้าฉนวนแบบนี้โดนลมโดนฝนหลุดล่อนไหมผมตอบไปเลยว่าอาจจะหลุดล่อนได้ถ้าคุณทำไม่เป็นแต่แบบนี้เราใส่แปรถี่นะครับเพื่อที่จะป้องกันการตกท้องช้างนะแล้วก็ปลายแผ่นของเมทัลชีทนะครับตรงรางน้ำตรงนี้นะครับเราทำการตัดปลายแผ่นนะครับเพื่อกันน้ำย้อนเข้ามาในฉนวนนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของฉนวนตรงนี้ผมเคลมให้เลยว่าทางโรงงานเนี่ยรับประกันฉนวนหลุดร่อน2ปีผมเพิ่มอีก1ปีเป็น3ปีเลยถ้า3ปีหลุดร่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ผมบอกให้เลยว่าหลุดยากจริงนะครับเนื่องจากหลุดร่อนเนี่ยเกิดจากน้ำเกิดจากลมเกิดจากแดดอันนี้เราตีกรอบเหล็กล้อมรอบตรงนี้ยังไงโดนฉนวนหลุดร่อนยากจริงนะครับเว้นแต่นะครับคุณไป เขาเรียกว่าอะไรไปทำแบบกลางแจ้งโล่งๆแบบนี้อันนั้นจะมีโอกาสเสี่ยงสูงนะ พื้นตรงนี้ทั้งหมดนะครับยาวมาเรื่อยๆเลยนะครับเราทำการลงเสาเข็มหกเหลี่ยมแบบปูพรมนะซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าหกเหลี่ยมเนี่ยความลึกถึง6เมตรนะพื้นตรงนี้โอกาสการทรุดตัวยากมากๆนะครับเพราะว่าด้วยพื้นคอนกรีตนะครับที่เราเทไปเราก็เทหนานะครับมีการเสริมเหล็กนะครับเหล็กที่เราใช้ก็คือเหล็กตรงนี้เลยเหล็ก RB9 ที่ผมบอกนะครับตรงนี้นะครับเหล็กเส้นใหญ่เลยนะครับประมาณนี้เลยอันนี้คือเหล็กที่เหลือนะเราใช้เสร็จหมดแล้วนะครับมันก็โดนแดดโดนฝนก็ขึ้นคราบสนิมเป็นเรื่องปกติ ถามว่าข้อดีของการที่เทพื้นมันดียังไงนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ ปกติเนี่ยข้างตัวบ้านตลอดแนวเลยนะคุณตลอดแนวเลยนะตรงนี้มันจะเป็นโพรงนานๆเข้าจะเป็นโพรงแน่นอนผมการันตีเลยแต่ถ้าคุณเทพื้นไปแล้วพื้นเนี่ยออนอยู่บนหัวเข็มตรงนี้มันจะทรุดช้าลงหรือไม่ทรุดเลยนะครับถ้าดินเซ็ตตัวแล้วมันก็จะหยุดทรุดนะครับพอหยุดทรุดเสร็จตรงนี้ก็จะไม่เป็นโพรงนะครับใครที่มีปัญหานะครับบ้านที่รอบบ้านเลยเนี่ยมันเป็นโพรงรอบบ้านเลยนะครับวิธีการแก้ไขปัญหาอีกวิธีหนึ่งคือคุณเทคอนกรีตนะครับรอบตัวบ้านโดยการลงเสาเข็มก็สามารถหลีกเลี่ยงปัญหานี้ได้เช่นเดียวกันนะผมแนะนำว่าเทพื้นลงหกเหลี่ยมหมดปัญหานี้ได้เช่นเดียวกันเนาะมาด้านตรงนี้นะครับตรงนี้เราเว้นระยะจากรั้วโครงการมาที่ผนังเนี่ย50เซนติเมตรนะครับซึ่ง50เซนติเมตรเนี่ยผมสามารถยืนได้เลยเห็นไหมนี่จะเล็กนิดนึงเดินได้นะครับเดินเป็นอย่างนี้ได้เลยเดินสบายเลย การเว้นระยะนะครับจากรั้วนะครับมาที่ผนังตรงนี้นะครับ อันนี้คือตามกฎหมายเลยนะครับ คือ 50 เซนติเมตรไม่ผิดกฎหมาย ไม่ต้องขออนุญาตด้วยนะครับทำได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณเว้นน้อยกว่า 50 เซนติเมตรอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบไปนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับ หรือไม่ก็ให้เพื่อนบ้านเซ็นยินยอม แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปจากทางนี้นะครับ ขออนุญาตปีนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ในห้องตรงนี้แล้ว ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องครัวบวกห้องอเนกประสงค์ ผมไม่แน่ใจว่าห้องนี้เขาจะใช้เป็นห้องรับประทานอาหารหรือเปล่านะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด2 partition นะครับ partition แรกคือห้องที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะมีประตูนะครับ เข้าไปอีกห้องหนึ่งคือห้องครัวนะครับ ซึ่งเคาน์เตอร์ครัวจะอยู่ด้านนี้ เรามาคุยห้องนี้ก่อน ห้องนี้นะครับ ขนาดเนี่ยความกว้างประมาณ 2 เมตรนะ แล้วก็ความยาวเนี่ยดูจากสายตาแล้วประมาณ 6 เมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสามารถทำเป็นห้องรับประทานอาหารได้เลยนะครับ โดยการออกแบบดีไซน์เพื่อไม่ให้ผิดกฎหมายนะครับ คุณสามารถทำหน้าต่างเพื่อให้อากาศ flow ด้านนี้ได้เลย ตรงนี้คือเขาก่อผนังเพื่อจะรองรับทำหน้าต่างนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเทเอ็นรอบนะครับ เพื่อเอาหน้าต่างมาใส่ ตรงนี้ทำให้อากาศ flow ถ่ายเทได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ผิดกฎหมาย แต่ถ้าคุณเอาหน้าต่างมาติดตรงนี้ ซึ่งมันติดกับรั้วโครงการหรือรั้วเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้จะต้องเว้นระยะอย่างน้อยคือ 2 เมตรนะครับ ถ้าจะไม่ผิดกฎหมายในการใส่หน้าต่างนะครับ อันนี้เป็นการให้ความรู้นะ เว้นระยะจากรั้ว 2 เมตรนะครับ โอเค พอคุณมาด้านนี้นะครับ ตรงนี้เป็นก่อผนังติดกับเพื่อนบ้านที่อยู่หลังบ้านนะครับ ตรงนี้ก็ห้ามใส่หน้าต่างเช่นเดียวกัน เว้นแต่ถ้าคุณอยากใส่หน้าต่างบานเฟียมเล็กๆนะครับ เช่นใส่บนเคาน์เตอร์ครัวเนี่ย คุณสามารถขออนุญาตเพื่อนบ้านได้นะครับ ตรงนี้ถ้ามีการเซ็นยินยอมกันก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เดินมาตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้ครับเราทำการเทเอ็นเทคานไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะใส่ประตูนะ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยนะครับ คุณสามารถใส่บานเฟียมเล็กๆ ไว้บนซิงค์ล้างจานได้นะครับ เพราะว่าเวลาคุณล้างจานอากาศจะได้ถ่ายเทคุณจะได้ไม่ร้อนนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจความชอบเช่นเดียวกันนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ คุณจะเห็นว่าตรงนี้เราก่อเคาน์เตอร์ครัวด้วยอิฐมวลเบานะครับ ตลอดแนวเลย ห้องครัวนี้ก็จะมีความกว้างนะครับ ด้วยระยะของเคาน์เตอร์แล้วกันนะครับ เคาน์เตอร์คือ3เมตร60นะครับ และความกว้างของห้องครัวโดยรวมทั้งหมดก็คือประมาณ 5 เมตร คุณสามารถแบ่งได้เลยนะ เช่น อย่างบ้านเดี่ยวนะครับ บางหลังนะ ถ้าเขาต่อเติมเต็มๆเนี่ยเขาจะแบ่งห้องครัวไว้โซนส่วนหนึ่ง แล้วห้องอเนกประสงค์หรือห้องรับประทานอาหารอย่างที่ผมเดินผ่านมาข้างต้นเนี่ยไว้ส่วนหนึ่ง ตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับการออกแบบและดีไซน์นะครับ คุณสามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ในการต่อเติมนะครับ การดีไซน์เนี่ย สมมุติว่าถ้าคุณต้องการห้องครัวเล็กๆ และคุณอยากรับประทานอาหารในบ้าน อีกโซนหนึ่งตรงนั้นที่ว่างอยู่ที่เป็นห้องรับประทานอาหารเก่าที่ผมเดินมา คุณสามารถทำเป็น สวนเล็กๆก็ได้ขึ้นอยู่กับการดีไซน์นะครับก็อยากให้เปิดคลิปนะครับต่างๆที่เราเคยทำมานะครับคุณสามารถเข้าไปที่ YouTube Channel นะครับพิมพ์ว่าสอแสงทองการช่างกดเข้าไปในช่องสอแสงทองการช่างจากนั้น พอคุณอยู่ในช่องสอแสงทองการช่างแล้วคุณกดคำว่าค้นหาในช่องคุณพิมพ์ชื่อหมู่บ้านของคุณที่คุณอยากต่อเติมเรามีหมู่บ้านนะครับ เราทำมามากกว่า400กว่าหลังแล้วนะครับคุณสามารถกดค้นหาได้เลยคุณเจอหมู่บ้านของคุณแน่นอนเช่นถ้าคุณอยู่หมู่บ้านคาซาวิวคุณพิมพ์ว่าคาซาวิวถ้าคุณอยู่หมู่บ้านพีโน่สิริเพชรนันทวันพึกรัตดาโกลเด้นหรืออะไรก็แล้วแต่คุณสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับเจอแน่นอนนะครับออกมาด้านนี้นะครับต่อเลยตรงนี้เราทำเป็นประตูกระจกสไลด์นะครับสามารถเปิดระบายอากาศได้มีมุ้งลวดนะ เรามาด้านนี้นะครับต่อเนื่องตรงนี้ก็คือเราทำเป็นระแนงโปร่งนะครับซึ่งระแนงตรงนี้เราใช้ระแนงหน้า3ตัดขอบนะเพื่อให้อากาศถ่ายเทตรงนี้สะดวกนะครับตรงนี้ก็คือติดกับรั้วเพื่อนบ้านนะครับการทำระแนงโปร่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเว้นระยะ50เซนตามกฎหมายก็ได้นะครับถ้าเพื่อนบ้านเซ็นยินยอมการก่อทึบต้องเว้น50เซนทำระแนงโปร่ง บางทีนะครับเพื่อนบ้านของคุณเนี่ยก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับก็ลองคุยกับเพื่อนบ้านดูก่อนนะครับสามารถเว้นระยะได้ 20-30 เซนติเมตรนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับข้อตกลงซึ่งกันและกันเนาะเดินมาเรื่อยๆตรงนู้นนะครับก็จะไปที่หน้าบ้านนะซึ่งหน้าบ้านตรงนี้อาจจะต้องเดินข้ามแทงน้ำก่อนผมขออนุญาตแล้วกันเพราะว่าหลังนี้นะครับเราจำเป็นต้องเอาถังน้ำปั๊มน้ำเนี่ยต่อให้ท่านเจ้าของบ้านได้ใช้เพราะว่าเขาอยู่อาศัยแล้วเนี่ยเขาอยู่มาเป็น10ปีแล้วดังนั้นเขาตอนที่รีโนเวทคุณก็สามารถอยู่ในบ้านของคุณได้ด้วยเช่นกันเราก็ทำไปด้วยคุณก็อยู่ไปด้วยคุณไม่ต้องย้ายออกคุณอยู่ได้เราต่อถังน้ำปั๊มน้ำให้คุณใช้น้ำได้ตามปกติเลยมีไฟฟ้าใช้มีอะไรปกติคุณอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับถึงจะรีโนเวทยังไงเรามีการตกลงมีการพูดคุยกันนะครับคุณสามารถดำเนินชีวิตนะครับอยู่อาศัยได้ตามปกตินะครับขออนุญาตเดินผ่านนิดนึงอันนี้คือต่อเอาไว้เพื่อที่แบบ เอาไว้ใช้แบบจำเป็นนะฮะมันก็เลยดูแบบแคบๆไปหน่อยจริงๆถังน้ำปั๊มน้ำไม่ได้อยู่มุมนี้นะครับ ชึบมา ตอนนี้นะครับผมก็เดินมาที่ข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งด้านข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ทำเป็นระแนงนะครับระแนงโป่งแล้วก็ทำหลังคายาวมาเลยซึ่งหลังคาด้านบนเนี่ยเป็นเมทัลชีท PE นะครับใส่ฉนวนบางแบบธรรมดานะซึ่งตรงนี้จะสามารถประหยัดเงินได้นะครับราคาจะต่างจากฉนวน PU นะครับอยู่ประมาณสัก 300-400 บาทนะครับต่อตารางเมตรนะเดี๋ยวจะพาไปดูเด็กน้อยนะครับเด็กน้อยตรงนี้คือเขาเคยมาออกรายการของเราเป็นลูกของช่างนะเมื่อประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วถ้าใครเคยดูก็ มาให้น้องๆทักทายก่อนจะจบรายการนะครับตามมาครับ โอ้โหกำลังซ่อมบ้านอยู่เหรอ โอ้ยอะไรไหนทำให้ดูหน่อยสิคะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะอุ้ยระวังตะปูลูก โอ้อันนี้กำลังซ่อมบ้านอยู่เหรอคะตอกๆใช่ไหมชื่ออะไรคะ
คิดถึง
ชื่ออะไรนะคะ ออมสินออมสินสวัสดียิ้มก่อนหนึ่งที ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มโอเค bye bye ก่อน bye bye โอเค เราจบกันไปด้วยภาพนี้เนาะสำหรับใครที่อยากต่อเติมบ้านนะครับก็ add ไลน์มาสอบถามได้เลย ID ไลน์จะอยู่ใต้คลิปนะใครที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมาที่เบอร์ 088-1044-888 นะครับสำหรับวันนี้ไปกันก่อน bye bye พร้อมกัน 1 2 3 bye bye สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ